สิสัมภาษณ์บ่
จ้า อันอันบ้านไหนจ้านี่มาหยัง
หนองลุมพุกจ้า
เรียนนะครับมีส่วนน้องหัว
บ้านหนองปูก
จ้า
ได้ครับ
อันมาอันงานหยังนี่
งานทอดเทียนค่ะ
งานทอดเทียน บ้านใดจ้านี่
บ้านหนองลุมพุกค่ะ
บ้านหนองบ้านหนองลุมพุก มาทอดเทียนบ้าน
จ้า บ้านโนนสะอาดค่ะ
อ๋อโนนสะอาดเนาะ
จ้า
เออ เดี๋ยวสิมวนมามวนกับสิเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ผู้งามๆพูดอ่ะ พูดน่ะพูดน่ะ คักเลยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งตอนขึ้นห้านเนาะ
ครับสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าบาท วันที่หนึ่งตุลาเลย
ฝากไว้ในเด้อนี่
เจ็ดศูนย์เก้า อ่าครับลำดับต่อไปครับเป็นของหมู่หนึ่งบ้านหนองพุกนะครับของผู้ใหญ่วิรัตวาริชน หมู่หนึ่งบ้านหนองพุกนะครับ
หมุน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 
หมู่สิบบ้านหัวนะครับ
ก็ยิ้มเนี่ย
ละทานผู้ฟังเอ๋ย คำว่าวัฒนธรรมนี้มีดีเป็นเยี่ยงอย่าง ฮีตคองเปิงบ้านสืบสานไว้วัฒนธรรม คำว่าประเพณีเลิศล้ำมีค่ามหาศาล นั่นล่ะคือประเพณี พื้นบ้านสืบสานไว้วัฒนธรรม ท่านผู้ฟังเอ๋ย คำว่าสรภัญญ์นี้มีดีคือเสียงเด่น หากมองเห็นได้ยินแล้ว สืบสานไว้ ให้ไหลงานทอดเทียน ท่านผู้ฟังเอ๋ย กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ และท่านผู้ชมณที่นี้ มื้อนี้พวกดิฉันสรภัญญะคณะสามพี่น้องหนองลุมพุกหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี พวกดิฉันเดินทางมาวันนี้มาด้วยกันสี่คน คนที่หนึ่งมีนามว่าบุญรอดพิผล คนที่สองคุณสุวรรณรัตนโชติ คนที่สามคุณวานิดารัตนโชติ คนที่สี่คุณอัมมาลาเนตรโสภา ลูกสาวหล่าสามพี่น้องจะมาขับร้องสรภัญญามีสามบทกลอน กลอนที่หนึ่ง กลอนบูชาดอกไม้พระรัตนตรัย กลอนที่สอง กลอนอาลัยพ่อหลวงโรเก่า กลอนที่สาม กลอนลาลง นับต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านณลานวัดแห่งนี้ เชิญชม รับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ ท่านตรัส รู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรมพุทธ ท่านนำพระสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้จง เกิดมีแด่ข้าเถิด
แสนอาลัย สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พ่อหลวงไทย ภูมิพล
สิบสามตุลาทั่วพระสุธาเศร้าใจทุกคน สิบสามตุลาทั่วพระสุธาเศร้าใจทุกคน ร่ำไห้เสียใจยิ่งล้น การสิ้นพระชนขององค์ราชา เห็นภาพแล้วหลั่งน้ำตา คืนอำลา ราชาผู้ยิ่งใหญ่ การสิ้นพระชนรู้ข่าวเหมือนจะขาดใจ การสิ้นพระชนรู้ข่าวเหมือนจะขาดใจ พระสงฆ์นิกรพึมพำร่ำไห้ อาลัยเนื้อดวงชีวา มากมายทรงพระปรีชา รวมแผ่นดินแผ่นฟ้า หาเทียบใดไม่มี ว่าเจ็ดสิบปี ที่พระองค์ทรงงาน ว่าเจ็ดสิบปี ที่พระองค์ทรงงานสี่พันกว่าโครงการ พ่อประทานให้ มา พระบิดา ราชาแห่งฝนหลวง พลังงานไม่ต้องห่วงทดน้ำพันแก้มลิง พ่อประชวรยังทรงงานไม่หยุดนิ่ง พ่อ ประชวนยามทรงงานไม่หยุดนิ่ง พ่อทำทุกสิ่ง เพื่อชาวประชา พระราชา อยู่ใน ป่าเขา มือถือกล้องอันเก่าแผนที่เฝ้าทรงงาน เหนื่อยไม่บ่นสู้ทนตลอดกาล เหนื่อยไม่บ่นสู้ทนตลอดกาล พ่อสอนให้ลูกหลาน อยู่ในความพอ ดี สามัคคีคำนี้ที่พ่อสร้าง รวมพลังเพื่อไทยให้เป็นทาน ขอเดินตามรอยพระยุคลบาท ขอเดินตามรอยพระยุคลบาท จอมกษัตริย์นักปราชญ์ ของถวยราชอภิวาท กลุ่มสารพันสืบสัมพันธ์สายใหญ่ ผู้มีพลผู้ยิ่งใหญ่พ่อสร้างไทยให้รุ่งเรือง ดอกดารารัตน์น้องคงจะสาดจานกันทั่วเมือง เหลืองฟูเฟือง ปลูกดาวเรืองเพื่อพ่อไทย รวมน้ำใจสู่โครงการจิตอาสา ยี่สิบหกตุลาถวายองค์ราชัน ทำความดีเพื่อพ่อหลวงเถิดนา ทำความดีเพื่อพ่อหลวงเถิดนา ทุกคำสอนพ่อมีค่า พระทรงธรรมนำประชา กราบอำลาฝ่าพระบาทในชาตินี้ หากแม้นมีโอกาสในชาติหน้า ขอผลบุญกุศลหนุนนำพา ถึง เวลา เทวดากลับสถาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สถิตในใจ ประชาไทย คู่ฟ้า บารมีพึ่งบุญ ลูกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ลูกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอคุณช่วยหนุน ภูมิพลพ่อ ไทย ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป สู่สวรรคาลัยพ่อหลวงไทยภูมิพล ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป สู่สวรรคาลัย พ่อหลวงไทย ภูมิพล น
เป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใดบัดนี้
โอ้ย ว่ามันเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ขอบคุณนะคะเด
แต่ว่าก็คันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
้อทุกแรง
ค่ะ
ก็อยู่บิดอยู่ก่อนหนึ่งนี่ล่ะเลย
แรงใจที่ ที่มา
อืมอืม
มาอัดฉีดเต็มเต็มๆเลย
อืมอืม อืม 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 เอ
ตัว้น่ะ
ย สั่นบ่สั่นบ่
ขอบคุณสตรี
คอแห้ง
สั่นบ่
ผู้นำชุมชนค่
ธรรมชาติค่ะ
เอาถ่าย
ะ
ว่า เอ
ถ่ายลงให้หน่อย้
ย
สตรีผู้นำชุมชน
ธรรมชาติค่ะ
นายวิรัตวาริชน
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายลงหรือยังคะ
ค่ะ
เอ่อไอ้นั่นมาถ่ายลงนำ
อัน เว้าไปเอ่ยชื่อไป
กล้วยหนาว
ไผ
ไว้หนาว
มา
เอาให้
มาแหน่
เออ ชื่อชื่อ
อือ
ชื่อ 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 ชื่อ
นายวิรัตวาลิชนค่ะผู้ใหญ่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ้านหมู่หนึ่งค่ะ
ค่ะกลุ่มสตรีหมู่บ้านค่ะหนองลำพู
ค่ะอันนี้ ไผล่ะผู้ใดล่ะ
ประธานแม่ลำควรวาริชนค่ะ
ค่ะ
อันเป็นจังซี่นะคะคันบริที่ก็ยังดีใจอยู่ค่ะมีผู้มา
มีแรง มีแรง มีแรง
มีผู้มาขีบดากให้
<laughs>
ได้หลายพันอยู่ค่ะมื้อเนี่ย
กราบนมัสการ
ว่าได้หลายพันอยู่บ่ เออ ดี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 
คุ้มค่าเมื่อยอยู่
ไม่ใช่คณะกรรมการใน
นะ
ออกไปข้างนอก
การสร้าง